เอาเลยค่ะ
ค่ะ
อันนี้อ่านว่าอะไรนะคะลูก
อ่า บีโกหมอยค่ะ <laughs> บีโกหมอยหรือว่าเอ่อถ้าเป็นภูเก็ต
อันไหนลูก หน้าตามันคือ
นี่ค่ะ คือข้าวเหนียวดำค่ะ
อ๋อ
ข้าวเหนียวดำราดน้ำกะทิค่ะ
อ๋อข้าวเหนียวดำ
ที่ว่าเขาเรียกว่าบีโกหมอยนี้เพราะว่าเป็นภาษาฮกเกี้ยนค่ะ
อ๋อ สาวฮกเกี้ยนหมอยแปลว่าอะไรลูก
ใช่ค่ะ เออมันเป็นเหมือนแบบข้าวเหนียวเปียกอะค่ะ ถ้าเป็นภาษาภาษาจีนฮกเกี้ยนจริงๆนะคะใช่ค่ะ
อ๋อมันคือข้าวเหนียวเปียก
ใช่ค่ะ
เข้าใจแล้ว
อยากได้อันเนี้ย
โอเค สั่งลูกสั่งสั่ง สั่งเลยหนูจะเอาอันไหนหนูสั่งค่ะ
แล้วก็เมื่อกี้
มีชาร้อนไหมคะ
มีค่ะชาก็ถ้าหนูแนะนำตอนนี้ก็จะมีเป็นชาข้าวบาเล่คั่วซึ่งชาข้าวบาเล่คั่วเนี่ยค่ะจะไม่มีคาเฟอีนนะคะแต่ทุกลูกค้าอยากได้แบบมีคาเฟอีนแล้วก็หอมๆหน่อยก็จะเป็นชามะลิเพราะว่าชามะลิของเราจะใช้ดอกมะลิมุกอะค่ะแล้วก็ใช้ชาขาวอะค่ะพันดอกมะลิมุกแล้วไปอบอีกทีหนึ่ง
โอเคขอคาเฟอีน จ้ะต้องการคาเฟอีนค่ะ
เป็นชามะลินะคะ
เอามะยงชิดลอยแก้วค่ะ
ได้ค่ะเมื่อกี้สั่งไปแล้ว
แม่สั่งแล้วค่ะสองที่ค่ะ
อ๋อโอเคเยี่ยมเก่งมากสุดยอด number one สั่งหีบฝนทองให้หนูยัง
ค่ะ น้ำอุ้ยน้ำกุหลาบก็น่าเลิศนะลูกน้ำ
นะคะ น้ำกุหลาบของเราจะเป็นน้ำกุหลาบจุฬาลงกรณ์ค่ะ ซึ่งจะเป็นดอกกุหลาบที่ไม่มีหนามนะคะ เรามาสกัดกลิ่นก่อนแล้วก็ค่อยมาทำเป็นเครื่องดื่ม
ราคายังไงคะ
ดอกกุหลาบเออน้ำกุหลาบจุฬาลงกรณ์นี่จะเซตหนึ่งเก้าสิบบาทค่ะ จะได้สองเสิร์ฟหรือสองแก้วหนึ่งเซตนะคะ
จริงดิ
แล้วก็ถ้าหนูแนะนำวันนี้หนูจะแนะนำเป็นส้มฉุนมะยงชิดค่ะ
อุ้ยส้มฉุนก็มี
ใช่ค่ะส้มฉุนจะหาทานยากแล้วนะคะ
กินแล้วต้องบีบจมูกป่ะ
อุ้ยอันนี้อะไรอ่ะ
หนึ่งนะคะ
อันนี้เงาะเหรอ
ส้มฉุนกินแล้วต้องบีบจมูกป่ะ
เออเป็นลำไยลอยแก้วค่ะ
อุ้ยลำไย
สวยงามล้ำเลิศประเสริฐศรี
ลำไยเท่าไหร่อ่ะคะ
ลำไยเก้าสิบบาทค่ะ
โอ้ยไอ้อุ้ยโอ้ราคาดีมากอะอันนี้เปรมไอ้ไอ้เนี่ย
โอเอ๋วน้ำผึ้งพระจันทร์ค่ะนี่จะเป็น signature ของที่ร้านเลยค่ะ
ใช่ใช่อันนี้แหละที่หนูที่หนูบอก
อะไรก็ดีไป
อ่าอ่าอ่า
แม่
หมดอ่ะ
หนึ่งหนึ่งหนึ่งจะกินหมดไหมเนี่ย
แม่เอาไอ้นั่นออกดิ
ที่น้องพูดอ่ะน้องไม่เคยบอกอะไรไม่ดี
เอาไอ้เนี่ยออกแม่
ดีทุกอย่าง
พี่คะพี่ไปนอนรอก่อนนะคะพี่
แม่เอาอีลิ้นจี่ออกไอยเอาอีเนี่ยเอ่อมะยงชิดออกหนึ่ง
งั้นพี่เอาอีลอยแก้วออกหนึ่ง
หนึ่งนะคะแล้วก็
แล้วก็เอาไอ้นี่แทนลำไย
ได้ค่ะลำไยหนึ่งนะคะ
เออ
แล้วก็ส้มฉุนหนึ่งด้วยนะคะ
ดอกไม้เขาทำสวยมากเลยอ่ะ
อ่าใช่ใช่ใช่
อันนี้คือทำทีละดอกหรือว่ามีตัวแป้นพิมพ์
อ่าจะมีแป้นพิมพ์นะคะ
นี่หนูทำเองเหรอ
จะมีทีมในครัวช่วยกันทำค่ะ
สุดยอด คือสวยมากฝีมือว่ะ ละเอียดยิบ ต้องมานะคะร้านนี้ ชื่อร้านอะไรคะ
ร้านเปรมค่ะ เปรมคาเฟ่ขนมไทยค่ะ
เปรม เปรมคาเฟ่ขนมไทยนะคะ
ใช่ค่ะ จะตั้งอยู่ตรงย่านเมืองเก่านะคะ เลยพิพิธภัณฑ์ไทยหวงมานิดนึงค่ะ ประมาณ 100 เมตรค่ะ
ต้องมานะคะ
ค่ะ
ไม่มานี่ถือว่าพลาด โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ